โอ้ย เกือบโดนอันดา ชิมไหม
ไม่ใช่
ชิมดูน้ำ เป็นไง
ไม่เชื่อหรอก
อืม
น้ำมันก็อร่อยนะ
อืม เค็มๆนัวๆใช่ไหม
ไม่ชอบน้ำหรือตัวมัน
ชอบหมดเลย อร่อย ตำบักหุ่งเผ็ดๆกับไข่ลูกไก่จ้า นี่ ไข่ลูกไก่พร้อมทานนะจ๊ะ ไข่ลูกไก่พร้อมทานนี่แกะกินได้เลย มาสีนี่สุเบิง เคยกินแตะไข่ลูกเป็ดแม่นบ่ นี่มาลองซิมไข่ลูกไก่เบิ่งว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บ ถ้าผู้ใดเคยกินแล้วก็สิบอกว่า อู้แซ่บแห้งนัวพี่น้องน้ำในนี่นัวแห้งอย่ากิน อืม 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 กินกับตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บคัก อืมแบบนี้ แกะสู่เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิว่าเป็นโต อืม แซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆหวานๆ อื้อหือ
ผักกรอบๆ ผักกรอบๆอร่อยแซ่บแซ่บ
กินไหม
อันนี้
อืม
กินอันนึง
ผักกันจอง
เพราะว่า ชอบเผ็ด
อืม
กินแล้วหนูชอบเผ็ด
อืม
กินแล้วหนูชอบเผ็ด กินทีไรเผ็ดกินน้ำทันที
เนาะ
ไม่ใส่พริกกี่เม็ดเนี่ย
เยอะอยู่
เธอกี่เม็ด ใส่กี่เม็ดอะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ากี่เม็ด
อืม ผักขา อืม อืม อืม
อืมอร่อย
วุ้นเส้น บ่แม่นข้าวปุ้นนี่นี่วุ้นเส้นลวก ลูกก็อยากนำ
เอา ก็อยู่นี่สิ
โอ้ย เกือบโดนอันดา โดนไหม
ไม่รู้เผ็ด อร่อย
ชิมไหม
ไม่ใช่สิ
ชิมดูน้ำ เป็นไง
ไม่เชื่อ
อืม
น้ำมันก็อร่อยนะแต่
อืม เค็มๆนัวๆใช่ไหม
ไม่ชอบน้ำหรือตัวมัน
ชอบหมดเลยอร่อย
อร่อย
อืม
ส้มตำก็ชอบ
อืม
แม่ไม่ชอบผักอันนี้หรือผักอันนี้
ชอบหมด เลือกเป็นไข่ขาวน้ำแข็ง
แม่ผัก
กินได้แล้วไว้กินที่หลัง อืม
อันนี้มัน
หวานหวาน
ใช่ไหมพี่
อืม
หวาน
อืม นัวฮะ
ผักอันนี้นะกัดแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
หวานแล้วก็ขมนิดหน่อย